เฮ้ย ไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอ เฮ้ย โอเคครับ นี่ก็เย็นแล้วพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนู่น สรุปผลงานวันนี้ก็แห้วนะครับ ย้ายใหม่ได้3ที่ก็ได้ยิง2ที3ที มันเป็นปลานิลหลุมครับ เลยไม่ได้ตัว แล้วก็ลมมันแรงด้วย ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนี่ครับ อันนี้ดีกว่ากลับบ้านมือเปล่าครับ โอเคครับ ถ้าชอบผลงานก็กด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ